สวัสดีครับคุณผู้ฟังใน อี พี ที่ผ่านมาคือ อี พี ที่สามสิบได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเก้าเทคนิคการพูดหน้ากล้องแบบมืออาชีพไปแล้วนะครับเพื่อเป็นพื้นฐานในการปรับปรุงและพัฒนาของคุณผู้ฟังเกี่ยวกับการพูดต่อหน้ากล้องให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับเมื่อคุณผู้ฟังมีความกล้าที่จะพูดกับกล้องถ่ายวิดีโอแล้วแต่ปัญหาอีกอย่างคือเราจะนำเสนอผลงานอย่างไรให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้ชมใช่ไหมครับคุณผู้ฟังหากเรานำเสนอผลงานได้ดีก็จะทำให้ผู้ชมชื่นชอบและติดตามรับชมผลงานของเราอย่างต่อเนื่องครับแต่ในทางตรงกันข้ามหากเรานำเสนอผลงานออกไปแล้วไม่ดีไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้ชมเขาก็จะหนีเราไปเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก่อนอื่นคุณผู้ฟังจะต้องเข้าใจถึงความหมายของคำว่าการนำเสนอก่อนนะครับการนำเสนอคือการถ่ายทอดเนื้อหาสาระที่ผสมผสานกันระหว่างศิลปะการพูดกับการแสดงข้อมูลในรูปแบบต่างๆผ่านสื่อและอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสมเพื่อที่จะทำให้ผู้ชมได้รับข้อมูลความรู้ความคิดเห็นต่างๆขึ้นมาจากการนำเสนอของเราหากเรานำเสนอเนื้อหาไปแล้วผู้ชมยังไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดหรือนำเสนอออกไปสิ่งนี้เราจะต้องกลับมาคิดทบทวนและปรับปรุงการนำเสนอของเราเสียใหม่แล้วล่ะครับคุณผู้ฟังเพราะการนำเสนอเป็นสิ่งที่สำคัญมากหากเราเป็นคนเก่งแต่นำเสนอไม่ดีก็เท่ากับคุณไม่เก่งแต่หากคุณไม่เก่งแต่มีทักษะการนำเสนอที่ดีก็เท่ากับว่าคุณเก่งดังนั้นกระผมจึงมีเก้าวิธีที่นำเสนอผลงานอย่างไรให้เป็นที่สนใจของผู้ชมมาฝากดังนี้ครับวิธีที่หนึ่งคุณผู้ฟังจะต้องไม่พูดเกริ่นเข้าเรื่องใช้เวลานานเกินไปเพราะไม่กี่นาทีแรกของงานนำเสนอเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดครับนับตั้งแต่ผู้ชมของเราจะได้รับการตัดสินใจแล้วว่าผลงานของคุณจะคุ้มค่าในการรับชมหรือไม่คุณผู้ฟังควรที่จะแนะนำเนื้อหาที่นำเสนอให้เข้าใจได้ง่ายและเร็วที่สุดในช่วงแรกผู้ชมจะเกิดความสนใจและติดตามรับชมต่อไปจนจบครับวิธีที่สองในช่วงเริ่มต้นของการนำเสนอควรหลีกเลี่ยงการนำเสนอข้อมูลที่เป็นตัวเลขหรือสถิติต่างๆเพราะผู้ชมจะไม่ชอบข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงมากจนเกินไปในช่วงเริ่มต้นผู้ชมจะชอบให้มีการพูดโน้มน้าวในเนื้อหาก่อนแล้วจึงค่อยให้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขหรือสถิติต่างๆให้อยู่ในช่วงท้ายๆของเนื้อหาจะดีกว่าครับวิธีที่สามคุณผู้ฟังจะต้องจัดเรียงเนื้อหาให้เป็นระบบเสียก่อนเพราะการจัดเรียงเนื้อหาไม่ดีจะส่งผลให้สูญเสียความน่าสนใจไปครับผู้ชมจะชอบการเรียงเนื้อหาที่เข้าใจง่ายยกตัวอย่างเช่นหากเราต้องการนำเสนอเรื่องการเพาะถั่วงอกก็ต้องไล่เลียงลำดับมาเลยว่าต้องจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างต่อมาก็บอกขั้นตอนการเพาะถั่วงอกการบำรุงรักษาต่างๆโดยที่ไม่จัดทำแบบข้ามขั้นตอนกันนั่นเองล่ะครับคุณผู้ฟังวิธีที่สี่คุณผู้ฟังจะต้องไม่ทำหรือใช้เอฟเฟกต์ประกอบในการนำเสนอบ่อยจนเกินไป เพราะการเปลี่ยนภาพเคลื่อนไหวบ่อยๆหรือมีเสียง sound effect มากจนเกินไปจะทำให้ผู้ชมเกิดความรำคาญได้ครับดังนั้นคุณควรที่จะพยายามทำให้มันเป็นแบบธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับหากคุณจำเป็นจะต้องใช้จริงๆก็ควรใช้ไม่มากจนเกินไปเพื่อที่จะไม่ไปรบกวนจิตใจของผู้รับชมครับวิธีที่ห้าคุณผู้ฟังอย่าลืมยิ้มครับในขณะนำเสนอผลงานนั้นๆอยู่เพราะการยิ้มของเราจะส่งผลให้ผู้ชมรู้สึกดีกับเรามีความเป็นมิตรต่อกันและรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกดีพร้อมกับจดจำเราไว้คอยติดตามผลงานต่อๆไปของเราครับวิธีที่หกคุณผู้ฟังจะต้องเรียนรู้ในการพูดนำเสนอให้มีความน่าสนใจน้ำเสียงมีความกระตือรือร้นที่จะพูดนำเสนอผลงานนั้นๆเพราะถ้าคุณเองยังไม่ตื่นเต้นหรือกระตือรือร้นในการพูดแล้วทำไมผู้ชมเขาจะสนใจคุณล่ะครับดังนั้นคุณควรพูดด้วยน้ำเสียงที่ถ่ายทอดออกมาด้วยความจริงใจตั้งใจที่จะนำเสนอด้วยความตื่นเต้นหรือกระฉับกระเฉงแต่ก็ต้องไม่พยายามเสแสร้งนะครับเพราะผู้ชมก็จะรับรู้ได้เช่นกันวิธีที่เจ็ดในบางเนื้อหาที่มีความยาวมากๆหากรู้สึกว่าเกิดความเครียดขึ้นมาในระหว่างรับชมผู้นำเสนอที่ดีควรที่จะรู้จักสอดแทรกอารมณ์ขันเข้าไปบ้างเพื่อที่จะทำให้ผู้ชมรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นครับวิธีที่แปดอย่าลืมนึกถึงปัจจัยแวดล้อมในขณะที่นำเสนอผลงานครับคุณผู้ฟังจะต้องจัดเตรียมสถานที่ให้เหมาะสมในระหว่างที่นำเสนอผลงานเพราะผู้ชมจะชอบไม่ให้มีเสียงรบกวนใดๆมาทำให้เกิดความรู้สึกหงุดหงิดในระหว่างรับชมเช่นเสียงรถบนท้องถนนเสียงผู้คนอื่นพูดแทรกเข้ามาในระหว่างรับชมไม่เช่นนั้นผู้ชมเขาจะทิ้งเราไปทันทีครับวิธีที่เก้าคุณผู้ฟังจะต้องทราบถึงลักษณะหรือคุณสมบัติที่ดีในการนำเสนอผลงานสี่ประการดังนี้ครับประการที่หนึ่งการนำเสนอที่ดีควรมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนต้องการที่จะสื่อสารในเนื้อหานั้นๆอย่างชัดเจนเสนอไปแล้วเกิดประโยชน์อะไรขึ้นประการที่สองการนำเสนอที่ดีควรมีรูปแบบการนำเสนอที่เหมาะสมมีความกระทัดรัดได้ใจความภาษาที่เข้าใจง่ายหากต้องมีการใช้ภาพประกอบเช่นตารางแผนภูมิแผนภาพจะต้องจัดทำขึ้นมาบอกรายละเอียดให้เข้าใจได้ง่ายๆด้วยนะครับประการที่สามการนำเสนอที่ดีควรมีเนื้อหาสาระดีกล่าวคือต้องมีความน่าเชื่อถือเที่ยงตรงถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วนครับประการที่สี่การนำเสนอที่ดีควรมีข้อเสนอแนะเทคนิคต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ชมด้วยนะครับเพราะจะทำให้ผู้ชมเกิดความสนใจและนำเนื้อหานั้นๆไปใช้ประโยชน์ได้แล้วผู้ชมก็จะติดตามผลงานต่อๆไปของเรานั่นเองครับคุณผู้ฟัง กระผมก็ขออวยพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจงประสบความสำเร็จในการนำเสนอผลงานต่างๆให้เป็นที่ถูกอกถูกใจกับผู้ที่มารับชมผลงานของทุกๆท่านนะครับพูดถึงเรื่องในการทำงานไม่ว่าธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ต้องมีการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างหัวหน้างานกับลูกน้องถ้าองค์กรไหนมีลูกน้องที่ดีที่เก่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปได้ในระดับหนึ่งครับแต่ถ้าหน่วยงานไหนมีลูกน้องที่ขยันแต่ไม่ฉลาดหรือเฉลียวในด้านต่างๆก็อาจจะทำให้งานที่รับผิดชอบอยู่นั้นเกิดความเสียหายได้ครับวิธีแก้ก็คือถ้าหากมีลูกน้องที่ไม่ค่อยใส่ใจในงานที่รับผิดชอบหัวหน้างานควรกำหนดตารางงานให้ชัดเจนอย่าปล่อยให้ลูกน้องตัดสินใจวางแผนเองเพราะอาจจะเกิดความผิดพลาดกลายเป็นผลเสียหายยากแก่การแก้ไขได้ดังเช่นเรื่องราวที่กระผมจะเล่าให้คุณฟังได้รับฟังกันเพื่อเป็นแง่คิดในการมอบหมายงานให้กับลูกน้องครับในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติณกรุงพาราณสีได้มีนายอุทยานคนหนึ่งเป็นผู้ดูแลพระราชอุทยานของพระเจ้าพรหมทัตมีอยู่วันหนึ่งนายอุทยานเห็นผู้คนไปเที่ยวชมงานเทศกาลประจำปีกันอย่างสนุกสนานก็นึกอยากจะไปเที่ยวกับเขาบ้างแต่ก็ยังเป็นห่วงเรื่องการรดน้ำต้นไม้จึงคิดหาวิธีแก้ปัญหาและแล้วนายอุทยานจึงคิดหาวิธีแก้ปัญหาได้จึงได้เดินเข้าไปยังใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเพื่อไปพบกับหัวหน้าฝูงลิงที่อาศัยอยู่ในอุทยานแห่งนี้แล้วก็ได้พูดกับหัวหน้าฝูงลิงว่านี่แน่สหายเพื่อนรักเราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาไม่ใช่น้อยอุทยานแห่งนี้ก็เป็นที่อยู่ที่กินของเพื่อนเพื่อนคงอยากจะให้อุทยานแห่งนี้สวยงามอุดมสมบูรณ์ตลอดไปใช่ไหมหัวหน้าฝูงลิงเมื่อได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าเป็นเชิงตอบรับนายอุทยานจึงพูดเป็นเชิงขอร้องว่าในเมืองมีงานเทศกาลประจำปีที่เพิ่งจัดงานขึ้นมาฉันอยากจะไปเที่ยวมากเลยแต่ก็เป็นห่วงว่าจะไม่มีใครรดน้ำต้นไม้ที่ฉันเพิ่งปลูกเอาไว้ไม่ทราบว่าถ้าฉันจะฝากสหายเพื่อนรักของข้าช่วยดูแลรดน้ำให้จะเป็นการรบกวนมากจนเกินไปหรือเปล่าหัวหน้าฝูงลิงพยักหน้าเป็นเชิงตกลงและรับทราบถึงภารกิจที่มอบหมายให้ทำเมื่อนายอุทยานได้ฝากให้พวกลิงช่วยดูแลรดน้ำต้นไม้ให้ตนเองก็ออกไปเที่ยวงานโดยไม่ได้นึกเฉลียวใจว่าจะเกิดปัญหาใหญ่ตามมาเมื่อนายอุทยานเดินทางออกไปแล้วบรรดาบริวารลิงทั้งหลายต่างกุลีกุจอเตรียมบัวรดน้ำเพื่อจะเตรียมรดน้ำต้นไม้ตามที่ได้รับคำสั่งของนายอุทยานแต่แล้วทันใดนั้นหัวหน้าฝูงลิงกลับมีความคิดขึ้นมาว่าเราจะเสียเวลารดน้ำต้นไม้ไปทำไมกันมันเปลืองน้ำดังนั้นหัวหน้าฝูงลิงจึงออกคำสั่งให้บริวารทุกตัว ช่วยกันถอนต้นไม้ขึ้นมาให้ครบทุกต้นที่พอจะถอนขึ้นมาได้เพื่อที่จะได้ทำการรดน้ำเฉพาะตรงบริเวณรากของต้นไม้เท่านั้นจะได้ไม่เปลืองน้ำช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับนายอุทยานเวลาผ่านไปไม่นานนักก็ได้มีบัณฑิตหนุ่มผู้หนึ่งเดินผ่านมาพอดีและเห็นเหตุการณ์บรรดาเหล่าฝูงลิงช่วยกันถอนต้นไม้ทั้งหมดที่เป็นส่วนของไม้ดอกไม้ประดับภายในอุทยานแห่งนี้บัณฑิตหนุ่มจึงคิดในใจว่าโธ่เอ๋ยเจ้าพวกลิงโง่ทั้งหลายคิดจะทำประโยชน์แต่กลับทำลายเกิดความเสียหายพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าการประพฤติประโยชน์โดยไม่ฉลาดในประโยชน์มิอาจนำสุขมาให้ได้เลยผู้มีปัญญาทรามย่อมทำประโยชน์ให้เสียหายเหมือนกับลิงที่ทำสวนฉะนั้นพูดจบลงบัณฑิตหนุ่มก็เดินจากไปแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกราบสวัสดีครับ